สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในวันจันทร์งวดวันจันทร์นะครับที่ 27 นะฮะเนาะสูตร 3 ตัวบนนะฮะสูตรนี้สถิติย้อนหลังไป 4 งวดติดนะครับแล้วก็งวดวันที่ 27 เนี่ยลงงวดแรกงวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะฮะสูตรนี้เป็นการคำนวณย้อนหลังนะใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันหลักร้อยเด่น 2 ตัวนะครับหลัก 10 เด่น 2 ตัวหลักหน่วยก็จะเป็นเด่น 2 ตัวเหมือนกันนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่ 17 กันแล้วนะฮะเนาะหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยนะในผลที่ออกนะฮะก็จะเป็นในที่นะครับสลับใน 3 ตัวบนออกไปในที่ใน5 509นะครับก็มาในที่ใน 509 ตรงๆเลยนะครับเนาะถัดมานะฮะงวดวันที่ 20 หลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยนะในผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน480นะครับก็มาที่ใน480นะตรงๆ2งวดแล้วนะครับงวดที่ 3 แล้ววันที่ 28นะครับในหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วย ผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน918นะครับก็มาในที่ใน891นะไม่ได้มาตรงๆนะครับแล้วก็วันที่ 24นะครับหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วย ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน677นะฮะก็สูตรคำนวณได้767เนาะนะฮะ4งวดนะครับซึ่งก็มาดูขั้นตอนนะฮะวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันนะครับจะหาในที่หลักร้อยหลักร้อยนะฮะเราก็จะนำในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่ 3 แล้วก็จะมาบวกกันนะฮะกับในเลขคงที่ 9 แล้วก็จะเพิ่มแต้มเนี่ย ถัดไปก็เหมือนกันนะครับ หลักแสนคูณ 3 แล้วก็มาบวก 9 หลักแสนคูณ 3 มาบวก 9 แสนคูณ3นะฮะมาบวกกับ 9 หลักแสนคูณ 3 แล้วก็มาบวกกับ 9 แค่นี้เลยนะครับเนาะ5 3 เป็น 15 ก็ได้ 5 บวกกันกับ 9 นะครับเป็น 14 ส่วนบอกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น 5 แค่นี้เลย 4 กับ 5 นะฮะในหลักร้อยส่วนในที่ในหลัก 10 หลัก 10 นี้เราจะนำนะฮะในที่ในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่ 9 หลักร้อยคูณ 8 นะครับหลัก 10 ก็จะคูณด้วย 8 นะเหมือนกัน นะ9คูณ8คูณ8โอเคนะครับถัดไปก็เหมือนกันนะฮะ9 8 8 หลักพันหลักร้อยหลัก 10 หลักพันหลักร้อยหลัก 10 หลักพันหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 แค่นี้เลยนะครับ99 เป็น 81 1 8 ได้ 8 8 5 เป็น 40 จะบวกกันนะฮะ1บวกกันกับ 8 ก็จะเป็นที่ใน 9 เนาะ ในตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มเหมือนกันนะฮะ 9เพิ่มไปก็จะเป็น0แค่นี้เลยนะฮะในหลัก10ส่วนในหลักหน่วย หลักหน่วยจะนำในหลักหมื่นนะคูณด้วยเลขคงที่8เนาะ แล้วก็จะบวกด้วยเลขคงที่3ก็ บวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มไป ถัดไปก็เหมือนกันนะครับหลักหมื่นบวก3หลักหมื่นบวกกับเลขคงที่3หลักหมื่นบวกกับ3หลักหมื่นบวกกับ3นี่ฮะมาบวกกันนะครับ8 2เป็น16เนาะ6บวกกันกับ3เนี่ยก็จะเป็นที่ใน8ส่วนบวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9ได้แล้วนะฮะหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยผลที่ออก509นะครับก็จะเป็นที่ใน5 0 9ตรงตรงแคนแคนนะครับถัดมานะครับในงวดที่2นะถัดมานะครับคูณกันเหมือนเดิมเลยเลขคงที่ใน5 3เป็น15นะครับ5บวกกันกับ9เป็น14เพิ่มแต้มไปเป็น5ส่วนในหลัก10 3 9เป็น27 8 5 40 0คูณอะไรเป็น0จะบวกกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บก็จะเป็น7เพิ่มแต้มไปเป็น8ส่วนในหลักหน่วยนะครับเนาะ8 2เป็น16 6บวกกันกับ3เป็น9เพิ่มแต้มไปเป็น0ผลออก480นะสูตรคำนวณได้4 8 0ตรงตรงแข็งแข็งอีกแล้วนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นในที่ ในงวดถัดมาเนาะ3 3เป็น9บวกด้วยเลขคงที่9เป็น8เพิ่มแต้มไปเป็น9ในหลัก10 7 9เป็น63นะครับ4คูณ8เป็น32 8 8นะฮะเป็น64จะบวกกันนะครับ3บวกกันกับ2ก็จะเป็น5 5บวกกับ4เป็น9เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น0ในหลักหน่วยนะครับ6คูณ8เป็น4 6 8เป็น48นะ8บวกกับ3เป็น11นะเพิ่มแต้มไปเป็น2ผลที่ออก9 1 8นะสูตรคำนวณได้ที่ใน8 9 1เป็นในที่ในตัวกลับเนี่ยแล้วก็ล่าสุดถัดมานะครับ6คูณ3เป็น18 8บวก9นะครับเป็น17เพิ่มแต้มไปเป็น8ในหลัก10 4คูณ9นะฮะ4 9ก็จะเป็นในที่ใน36 8 9เป็น72 1 8ได้8 2บวกกับ8เป็น0นะ6ตรงนี้เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น7ในหลัก10ส่วนในที่หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นในที่ใน8 8เป็น64 4บวกกันกับ3เลขคงที่นะก็จะเป็นในที่ใน7เพิ่มแต้มไปเป็น8นะครับก็ผลที่ออกก็เป็นที่ใน6 7 7นะสูตรคำนวณได้7 6 7นะครับเนาะนั่นแหละนะครับสำหรับในล่าสุดก็ขอให้เข้าอีกนะถูกอีกขอให้เดินดีนะมาอีกแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดนะก็นะครับ93เป็น27นะ7บวกกับ9เป็น16เพิ่มแต้มไปเป็น7ถัดมานะครับในหลัก10 1 9ได้9 6คูณ8เป็น48นะครับ7 8เป็น56จับบวกกัน9 8เป็น7 7บวก6เป็น3เพิ่มแต้มไปเป็น4ในหลักหน่วยนะครับ8 8นะก็จะเป็นในที่ใน 64 4 บวกกันเลขคงที่ 3 เป็น 7 เพิ่มแต้มไปเป็น 8 และแล้วนะครับในที่ในล่าสุดนะฮะจับ 3 ตัวเนาะในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในที่ 6 6 3 7 6 3 8 6 4 7 6 4 8 นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในนะครับ7 7 3 7 7 3 8 7 4 7 แล้วก็7 4 8 นะครับเนาะอ่ะในสูตรนะครับสูตรนี้ก็ขอให้เข้าอีกเป็นงวดที่ 5 แล้วกันนะครับเนาะอ่ะหรือถ้ามันเยอะไปเอาชุดหลักร้อยเด่น 7 หรือชุดหลักร้อยเด่น 6 หรือตัด 2 ตัว 3 7 3 8 4 7 4 8 6 8 6 7 นะฮะ7 7 นะ แล้วก็ใน 7 8 เนี่ยนะครับ ก็สูตรนี้นะฮะเนาะถ้ามันเข้าอีกนะฮะสูตรนี้ชื่อสูตรว่าอะไรนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรนะฮะ677ก็หวังว่าจะเข้าอีกนะฮะถูกกันอีกแล้วกันนะครับซึ่งก็มาตั้งแต่วันที่ 17 กันแล้วนะครับหลักร้อย 5 หลัก 10 0 หลักหน่วย 9 ตรงๆนะครับแล้วก็ถัดมานะฮะก็จะเป็นในที่ใน 4 8 0 นะก็ตรงๆนะครับแล้วก็ถัดมาเป็น 8 9 1 แต่ในงวดนี้ไม่ได้มาตรงๆนะครับแล้วก็วันที่ 24นะฮะสูตรคำนวณได้ 7 6 7 แต่เลขออก 6 7 7 นะครับเนาะอ่ะ4งวดนะครับก็หวังว่าจะเข้าอีกนะถูกอีกแล้วกันนะครับซึ่งในงวดที่แล้วเนี่ยถ้าจับคู่เนี่ยมันก็ได้ชุดประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นจับไปในที่หลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยแล้วก็จะได้ในที่ใน 6 7 7 6 7 7 6 8 7 7 7 7 7 8 นะครับแล้วก็ 8 6 7 8 6 8 8 7 7 แล้วก็ 8 7 8 เนี่ยถ้าจับชุดก็จะได้ประมาณ 8 ชุดนะครับอันนี้ก็เป็นของในงวดที่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับในสูตรนี้เนี่ยหวยลาวสูตร 677 ขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะฮะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะสูตรนี้ก็มีสมาชิกขอมาเนาะขอมาก็จัดให้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้เข้าอีกถูกกันอีกแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ